สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆผมทนเนื้อทอง วันนี้ เพิ่งกลับมาจาก อบรม การ ไลฟ์สด ได้รับตำแหน่งเป็นนักข่าวของ กลุ่มสมัชชาคนจนเขื่อนปากมูล นะครับ ได้อบรมมาเป็นที่เรียบร้อย เขาบรรยายหลายอย่าง หลายขั้นตอน จนถึงเย็น วันนี้ก็เลยไล่ข้อมูลมา พอคร่าวๆ ช่วงพักเที่ยงที่ผ่านมาก็ได้ รับประทานอาหาร อย่างอร่อยจะเป็นต้มปลาต้มตำนึ่งปลา มีแกงหน่อไม้เป็นอาหารบ้านๆตามภาษาวิถีของชาวบ้าน นะครับ ที่ เครื่องดื่มก็จะเป็นกาแฟร้อน ยามเย็นกินกาแฟฟรี ช่วงบ่ายๆ เอาแค่นี้ก่อนแล้วครับ ผมแค่ทดสอบ แค่นี้ก่อนแล้วผมจะทดแบบ ให้เต็ม ผมไลฟ์สด ขอเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กำลังใจ ของ ชาวกลุ่มปากมูลนะครับ ขอบคุณมากครับเพิ่งกลับมาจาก อบรม การ ไลฟ์สด ได้รับตำแหน่งเป็นนักข่าวของ กลุ่มสมัชชาคนจนเขื่อนปากมูล นะครับ ได้อบรมมาเป็นที่เรียบร้อย เขาบรรยายหลายอย่าง หลายขั้นตอน จนถึงเย็น วันนี้ก็เลยไล่ข้อมูลมา พอคร่าวๆ ช่วงพักเที่ยงที่ผ่านมาก็ได้ รับประทานอาหาร อย่างอร่อยจะเป็นต้มปลาต้มตำ นึ่งปลา มีแกงหน่อไม้เป็นอาหารบ้านๆตามภาษาวิถีของชาวบ้าน นะครับ ที่ เครื่องดื่มก็จะเป็นกาแฟร้อน ยามเย็นกินกาแฟฟรี ช่วงบ่ายๆ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ผมแค่ทดสอบ แค่นี้ก่อนแล้วผมจะทดแบบ ให้ เต็ม ผมไลฟ์สด ขอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กำลังใจ ของ ชาวกลุ่มปากหมูนะครับ ขอบคุณมากครับ